สวัสดีทุกคนครับผมกล้า Patiharn นะฮะ Patiharn มาอยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วนะครับผม <laughs> ครับกล้าอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆครับว่า คุณคือใครครับ คราวนี้ครับอยากให้ทุกคนช่วยตอบนะครับกล้าจะถามคำถามนี้3ครั้งกับทุกคนและทุกคนตอบเป็นคำตอบสั้นๆนะครับสักหนึ่งประโยคเช่น ฉันคือคนที่นั่งตรงนี้ ฉันคือคนที่หน้าตาดี ฉันคือคนที่ใจดีฉันคือคนที่มีความสุข พร้อมนะครับให้เวลานึก พร้อมนะครับ คุณคือใคร ช่วยตอบกลับมาเลยครับ ดีครับดีดีอีกรอบนะครับคุณคือใคร โอเค อีกคำถามหนึ่งครับตอบเหมือนเดิมนะครับ คำตอบเดิมก็ได้คุณคือใครครับ ครับผมครับอย่างที่ผมบอกเนาะทุกคนนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาครับมันก่อให้เกิดความเป็นตัวเราเนี่ยอย่างนั้นกล้าถามหน่อยครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ามันทำแล้วมันไม่ใช่เราไหมครับ มันทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ไม่เหมาะกับเราเลยอันนี้ไม่เป็นตัวตนเราเลยครับถ้าใครมีนะครับช่วยยักไหล่ให้หน่อยครับ2ทีฮะ ดีครับยึกยักยึกยักกันใหญ่ ถ้าอย่างนั้นครับคนที่เคยมีประสบการณ์นี้เนี่ย ให้ลองนับจำนวนครับว่ามีทั้งหมดกี่ครั้งตั้งแต่ตอนนี้ยันตั้งแต่เกิดยันตอนนี้เลยครับ ลองคิดดู ลองนึกครับคร่าวๆ10ครั้ง20ครั้ง50ครั้ง100ครั้ง 1,000 ครั้งครับ โอเคถ้าได้แล้วชูนิ้วให้ดูหน่อยครับ ว่ากี่ครั้งครับ3 2ชูครับ โอ้บางคนที่ชูเท้าขึ้นมาเลยนะฮะมือไม่น่าพอครับผมกล้าเองครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยมีประสบการณ์ใช้ชีวิตอย่างไม่ใช่ตัวเองครับไม่ใช่ทางย้อนกลับไปนะครับตอนกล้าอายุ18ครับ กล้าได้เคยอ่านหนังสือแล้วเขาบอกว่าถ้าเราจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จกล้าก็เป็นคนหนึ่งอยากประสบความสำเร็จเนาะ ให้เราทำในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เป็นเราแล้วเราจะเจอทางที่ใช่ ฉะนั้นนะครับกล้าก็เลยได้เลือกเรียนมหาลัยครับตามความที่กล้าชอบครับกล้าได้เรียนคณะมัลติมีเดียไม่แน่ใจใครรู้จักในนี้ไหมครับว่าคณะมัลติมีเดียคืออะไร เป็นคณะที่ออกแบบนะครับทำเกี่ยวกับการ์ตูนแอนิเมชันเพราะว่ากล้าชอบออกแบบแล้วก็ทำการ์ตูน แต่พอไปเรียนได้1เทอมครับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่า อาจารย์ให้ผมมาฟังอาจารย์อ่านสไลด์ให้ผมฟังทำไม หรือ อาจารย์คือผมต้องเรียนตัดต่อครับและอาจารย์เนี่ยให้ท่องว่าเราจะ copy รูปยังไงให้สอบด้วยการเขียน Ctrl บวก C อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า what แล้วกลายเป็นว่าผมกลับเลือกเรียนวิชานี้เองแต่กลับไม่ชอบวิชาเอกของตัวเอง ใครเป็นไหมครับแบบเลือกเรียนสาขาของตัวเองแต่กลับไม่ชอบของตัวเอง ผมกลับแปลกใจนะครับว่าทำไมนะเสร็จแล้วครับ เลยทำให้ก้าเนี่ยกำลังจะลาออกครับแต่มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งครับ คอยเบรกก้าเสมอครับเป็นคุณป้าข้างบ้านนะครับ คุณป้าข้างบ้านเนี่ยจะเบรกเสมอเลย แล้วคุณป้าเนี่ยด้วยความที่เขามีลูกชายครับเรียนคณะวิศวะปี3ครับคุณป้าก็จะมาทักครับว่า สวัสดีหนูวันนี้เนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างเกรดเท่าไหร่แล้ว ก้าก็ตอบไปว่าเสือกไม่ใช่ครับอันนั้นในใจครับอันนั้นในใจอันนั้นในใจ เราไม่สามารถตอบอย่างนั้นได้ก็โอเคครับ happy ดีฮะสนุกดีแต่กลายเป็นว่า ทำให้เราแบบเรียนจนจบนะครับแต่จบปีหนึ่งแค่นั้นนะครับคุณป้าล้างก้าไม่ไว้ไม่อยู่จริงๆนะครับ เราก็มาถามตัวเองว่า ว่ะวันนี้ที่เราเนี่ย รู้สิ่งต่างๆมากมายเลยเนี่ยแต่ทำไมวันนี้เราไม่รู้จักตัวเองครับก้าเป็นคนที่หลงทางก้าเป็นคนที่สับสนครับ ก้าบอกไม่ได้ว่าก้าจะเรียนต่อดีไหมตอนนั้นหรือก้าจะออกดีเรียนต่อไปเราก็ไม่มีความสุขครับทำสิ่งที่เราทำรู้สึกว่าไม่มีความสุข เราก็ไม่ happy ที่จะทำมันต่อไปเรื่อยๆจะออกไปตอนนั้นนะครับ เราก็เป็นพี่ชายคนโตของที่บ้านมีน้องเราต้องดูเป็นแบบอย่างแล้วก็มีอีป้าเนี่ยครับที่แบบ คอยถามอยู่เสมอนะฮะ สุดท้ายเหมือนตอนนั้นก้าก็มาตกตะกอนว่าว่ะหลายครั้งเนี่ยที่เราไม่ได้รู้จักตัวเองจริงๆนะครับ เพราะว่าเราฟังแต่เสียงคนรอบข้างแต่เราไม่เคยมาฟังเสียงตัวเองจริงๆใครเคยคุยกับตัวเองไหมครับแบบ ง่ายมากเลยนะถ้าเราอยากรู้จักใครสักคนเราเข้าไปคุยกับเขาเนาะแต่ทำไมเราไม่เคยมานั่งคุยกับตัวเองครับ มันก็เลยเป็นที่มาครับทำให้ก้าเนี่ยอยากมีชีวิตที่ใช่ก็เลยออกไปลองทำหลายๆอย่างครับ ก้าไปทำสิ่งที่ชอบเนาะก้าชอบตัดต่ออ่ะก้าไปทำสกรีนเสื้อขายเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าก้าไม่รู้ธุรกิจก้าเป็นคนใจดีมากเขาซื้อ1ก้าแถม2อย่างเงี้ยครับแล้วแบบอยากได้ใจครับก็แบบอ่ะสักพักเจ๊งฮะชอบคอนเฟกคาราเมลครับไปทำคอนเฟกคาราเมลไปเรียนทำจริงจังทำได้อาทิตย์หนึ่งครับแบบ เฮียกูไม่ใช่ผู้ชายอบอุ่นมานั่งทำขนมว่ะ เปลี่ยนครับไม่ใช่อีก ก้าไปทำลองเยอะมากครับไปทำหมูปิ้งไปทำซาลาเปาไปทำบล็อกเกอร์รีวิวเพจหนังไปรีวิวดราม่าทั้งเพจอีกครับผมก็เลยเปลี่ยนไม่ใช่เยอะมากฮะ กลายว่าผมใช้เวลาในการค้นหาตัวเองตอนนั้นนะครับ2 ปีเต็มๆครับ แล้ววันนั้นวันที่2 ปีครับอีป้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คราวนี้คำพูดเปลี่ยนไปครับเพราะว่าก้าได้ไปเล่าให้ฟังว่าก้าอยากประสบความสำเร็จก้าเลยออกค้นหาตัวเอง ป้าก็เลยมีคำถามหนึ่งว่า วันนี้เป็นไงบ้าง แล้วป้าบอกแล้วใช่ไหมให้เรียนให้จบ แล้ววันที่คุณไม่มีปริญญา วันที่คุณเรียนไม่จบ ใครจะนับถือคุณ คุณจะทำอะไรให้สำเร็จ ตอนนั้นก็ lost มากก็ สับสน ก็เครียดก็กังวลมากครับ เลยทำให้ก้าเนี่ยออกไปทำงานอาสาครับ การทำงานอาสาของก้าเนี่ยก้าทำมาตลอด 2 ปีในช่วงนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนั้นนะครับพอป้ามาพูดเนี่ยก้าเลยรู้สึกว่า เออว่ะถ้าเราถอยหลังเราก็ตกเหวแล้วอะมันไม่มีทางเลือกแล้วครับ ชีวิตมันต่ำสุดแล้ว เราก็มียังไงกราฟมันดิ่งลงแล้วครับ ยังไงมันก็ต้องขึ้นแล้วแน่นอน ก็เลยได้ไปเข้าค่ายค้นหาตัวเองครับ ซึ่งค่ายค้นหาตัวเองเนี่ยเขาก็ ให้ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่าง วันนี้ครับที่ก้าจะมาแลกเปลี่ยนคือ สิ่งที่ก้าได้ไปค้นพบในค่ายครับ ว่าทำไมเราถึงลองทำสิ่งต่างๆ เราออกไปทำเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเราไม่รู้จักตัวเองครับ กระบวนการนั้นครับเรียกว่าการตกผลึกตัวตนนะครับ เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพนะครับ เราไปเจอเราไปลองทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้นึกว่าเป็นกองทรายครับ เราไปเก็บกองทรายมาครับ เก็บประสบการณ์มา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญครับ ต่อมาถ้าเราอยากได้ผลึกจากกองทรายเราต้องทำอะไรครับ ร่อนครับไม่ใช่ร่อนอย่างนี้นะครับผม เราต้องร่อนตะแกรงครับร่อนเพื่อเอาทรายออกมาใช่ไหมครับ การร่อนนะครับเขาเปรียบกับเหมือนการที่เราได้อยู่กับตัวเอง เราได้ใคร่ครวญตัวเองครับ เราได้กลับมาถามคำถามตัวเองในเวิร์กช็อปนั้นครับถามตัวเองง่ายๆ4คำถามครับ1มันเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์นั้น2เรารู้สึกยังไง3อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แล้วก็4เราค้นพบอะไรในตัวเอง ลองนึกดูนะครับ พอเราล่อนด้วยอันนั้นแล้ว มันจะทำให้เราค้นพบก้อนอัญมณีที่ตกผลึกบางอย่างครับ นึกภาพนะครับก้าเราเอาเหตุการณ์ทรายตอนทำเบเกอรี่ครับทำคอนเฟกคาราเมล เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนั้น ก้าทำคอนเฟกอยู่คนเดียว 2เรารู้สึกยังไงเรารู้สึกเหงาวะเรารู้สึกไม่ใช่เราเลย 3อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอ๋อ เราไม่มีใครทำงานด้วยเลย 4เราค้นพบอะไรในตัวเองครับ อ๋อเราค้นพบว่า ถ้าเราจะเป็นใครสักคนเนี่ยเราต้องเป็นคนที่ทำงานกับเพื่อนวะ อันนี้ครับ พอกล้าใช้กระบวนการการตกผลึกตัวตนเนี่ยครับกับเหตุการณ์ต่างๆครับทำให้กล้าค้นพบตัวตนได้มากมายเลยแล้วได้เห็นว่าจริงๆเนี่ยตัวตนในเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วทุกคนตั้งแต่เกิดครับมันเกิดจากการฟอร์มเกิดจากประสบการณ์ต่างๆทำไมเราถึงรู้สึกโอเคกับคนนี้ทำไมเราถึงเป็นแฟนกับคนนั้นทำไมเราถึงชอบกินอันนี้ครับ มันเป็นการทำงานของตัวตนที่มันทำงานอยู่แล้วแต่เราไม่เคยรู้ครับ แต่วันนี้ถ้าเราได้ทบทวนเนี่ยมันจะได้เห็นตะกอนบางอย่างที่เป็นตัวตนของเราครับก้าก็เลยได้ทบทวนก้าเลยได้ค้นพบว่าอ๋อหนึ่งก้าเป็นคนใจดี จากตอนที่ก้าลดแลกแจกแถมสองก้าเป็นคนที่ชอบทำงานกับเพื่อน ตอนที่ทำคอนเฟกคาราเมลสามก้าชอบสอน เพราะว่าตอนก้าทำค่ายอาสาก้าไปเป็นคนนำคนสอนก้าก็เลยทำมาเรื่อยๆครับ จนวันนี้ครับเจอก้าเจอทางที่ใช่ของก้า คือก้าได้เป็นกระบวนกรครับกระบวนกรคือคนออกแบบกระบวนการการเรียนรู้ ให้กับคนเนี่ยได้ค้นพบทางที่ใช่ของตัวเองนะครับ ซึ่งพอวันนี้พอก้าได้ค้นพบ วันแรกที่ได้เจอครับ มันร้องไห้โฮออกมาเลยฮะมันแบบตลอดหลายปีที่เราค้นหาตัวเองมาตลอด วันนี้เราเจอตำแหน่งที่เรายืนแล้วครับ วันนี้เราเจอจุดที่ใช่ของเราแล้วจริงๆครับก้าก็เลยเชื่อว่าการที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เราบอกให้ออกไปทำนู่นทำนี่ครับ มันยังไม่ครบพอ แต่มันยังขาดการที่เราได้มาฟังเสียงหัวใจเรามาอยู่กับตัวเองจริง ๆ ครับ พอสิ่งนี้มันมาเติมครับ มันเป็นจิ๊กซอว์ทำให้ก้าได้ค้นพบตัวตนก้าในวันนี้ก้าเลยอยากลองให้ทุกคนนะครับ เชิญชวนเนาะลองออกไปดูครับ ประสบการณ์ถ้าวันนี้กองทรายคุณยังไม่พอเนี่ย คุณจำได้ไหมคำถามตอนแรกครับ ที่กล้าถามทุกคนว่าใครเคยผิดพลาดมาแล้วกี่ครั้งบ้าง อันนั้นนะครับเป็นกองทรายชั้นดีเลยครับ เป็นทรัพยากรที่ดีมากเลย ที่ถ้าคุณเอามาล่อนเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ค้นพบตัวตนของเราครับ ผ่านในเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้เราผิดพลาดอย่างที่กล้าไปลองมาทั้งหมดครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่อยากจะฝากครับกล้าเชื่อว่าทุกคนมีเส้นทางที่ใช่ของทุกคนนะครับ ทุกคนมีตำแหน่งมีที่หมายที่ทุกคนสามารถยืนและเป็นตัวเองอย่างที่เป็นและใช้ศักยภาพสูงสุดได้ แค่วันนี้ครับ คุณได้ลองถามตัวเองหรือยังคุณได้เอาเหตุการณ์ทั้งหมด มาตกตะกอนให้คุณได้ค้นพบเส้นทางของคุณหรือยัง ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกกับทุกประสบการณ์ แล้วเจอเส้นทางที่ใช่ของทุกคน ขอบคุณครับ